สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไม่ต้องเกรงนะจ๊ะ
ผมบิ๊กตู่
เอาตามสบายสบาย
หลังจากความสุขหายไปนาน วันนี้เราจะมาคืนความสุขให้พี่น้อง
กำลัง จะหัน
เราจะทำตามสัญญา ได้เวลามาหาความสุขกันแล้ว ครับพี่น้องมาหากันหน่อย
ทั้งหมดแถว กำลังจะหัน แถว
เกิดมามากด้วยบารมี ไม่ใช่คนมีสีแต่บารมีมากมาย มีคนห้อมล้อมติดตามไปไหนมาไหน มีคนชอบอกชอบใจใครๆก็รักบิ๊ก
แถว <laughs> ไม่ต้องเกรงนะ
อยู่โคราชก็เป็นลูกหลานย่าโมชีวิตลุงตู่มันโก้โอ้โหเทบันไล
ตามสบายตามสบาย
เมื่อขึ้นเวทีมีคนหัวเราะท้องหงายคนมุกตลกมามากมายจนล้นเต็มเวที
หยุด ทำอะไรกันเนี่ย ต่อหน้าต่อตาผู้บังคับบัญชา มาทำกันอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลกในวงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันดี
เวลา
บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะดีดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่
วิดพื้น ที่ปฏิบัติ
ปฏิวัติวงการตลกสักท
จนกว่าจะสั่งให้หยุดี
ให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย
โอ้ยคุยแข็ง
ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใสทุกคนขอบใจบิ๊ก
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสั่งให้หยุด คุยแข็งคุยแข็ง
ตู่
ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสั่งให้หยุด พวกเราเป็นทหารต้องอยู่ในกฎระเบียบวินัย รู้จักวินัยไหม
รู้ครับ
วินัยคืออะไร
นักร้องครับ
บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลก
ต้อง เก่งมาก แล้วระเบียบล่ะ
อ้าวระเบียบก็นามสกุลนักร้องไงครับ
ใน วงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันด
ใครอะ
ดอนสีอนระเบียบ
บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะ
ต่อหน้าต่อตาบิ๊กตู่ไม่เกรงใจกันเลย
ดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่
ก็ได้ละสินะ
ถามว่าตัวเราว่าทำไม ถามก็ดิ
ปฏิวัติวงการตลกสักทีให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใสทุกคนขอบใจบิ๊ก
ในฐานะเราเป็นผู้ชาย แต่ไปให้ท่าผู้หญิง จนผู้หญิงรนราม ก็มีความผิด
ตู่
เพราะครูฝึกมันไส้
ผิดด้วยเหรอ
ไปว่ายน้ำไปกลับ3 ครั้ง ปฏิบัติ
หน้า
ไป
ตามหน้า
เคยเลย
ยังเห็นอีก
นั่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมบิ๊กตู่ หลังจากความสุขหายไปนานวันนี้เราจะมาคืนความสุขให้พี่น้อง
ในฐานะที่เราเป็นทหาร
เราจะทำตามสัญญา ได้เวลามาหาความสุขกันแล้ว
ต้องมีความเข้มแข็งและอดทนเข้าใจไหมครับผมเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม
ครับพี่น้องมาหากันหน่อย
เข้าใจไหม
ค่ะหนูแบบสี่
อะไรนะ
หนูแบบสี่
ปวดสี่ ห้ามปวดฉี่เราต้องอดทนแต่ถ้าไปเยี่ยวไปเดี๋ยวนี้ปฏิบัติ
เกิดมามากด้วยบารมีไม่ใช่คนมีสีแต่บารมีมากมาย มีคนห้อมล้อมติดตามไปไหนมาไหนมีคนชอบอกชอบใจใครๆก็รักบิ๊กตู่ อยู่โคราชก็เป็นลูกหลานย่าโมชีวิตตู่มันโก้โอ้โหเทบันไล เมื่อขึ้นเวทีมีคนหัวเราะท้องหงายคนมุกตลกมามากมายจนล้นเต็มเวที บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลกในวงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันดี บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะดีดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่ ปฏิวัติวงการตลกสักทีให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใสทุกคนขอบใจบิ๊กตู่
เฮ้ย นั่งฉี่อยู่ได้ทำไมไม่ฉี่ไกล
ฮะ
บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลกในวงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันด
เฮ้ยี โดนบิ๊กตู่นี่หว่า
เฮ้ย
บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะ
ยิงไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่
มันโดนกูรู้ไหมเนี่ย แบบนี้กูจะอยู่ทำไมกูก็ต้องตายสิวะ
ปฏิวัติวงการตลกสักทีให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย
พี่โตพี่โต
เอ้าไอ้เหี้ยตู
ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใส
ทำไมตายง่ายได้อย่างนี้ ไม่น่าเชื่อเลย ทำไมยิงปืนแม่นอย่างนี้วะ
ทุกคนขอบใจบิ๊กตู่
เอ้าสาลี่ขึ้นมาทำอะไรบนนั้นวะเนี่ย
เกิดมามากด้วยบารมีไม่ใช่คนมีสีแต่บารมีมากมาย
พี่ตู่สั่งให้ ขึ้นมาดูสัตว์
เอาสาลี่ขึ้นอะไรบนนั้นอะ
มีคนห้อมล้อมติดตามไปไหนมาไหนมีคนชอบอกชอบใจใครๆก็รักบิ๊ก
ก็พี่ตู่สั่งมาให้ไปดูขึ้นไปดูไอสัตว์ แล้วพี่นิดขึ้นมาเป็นไอสัตว์ตรงนี้หน่อย
จะดีเหรอ
อยู่โคราชก็เป็นลูกหลานย่าโม
เดี๋ยวขึ้นไปจริงๆนะ
ชีวิตตู่มันโก้โอ้โหเทบันไล เมื่อขึ้นเวทีมีคนหัวเราะท้องหงายคนมุกตลกมามากมายจนล้นเต็มเวที บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลกในวงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันดี บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะดีดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่
พวกเราก็ผ่านการฝึกฝนมากัน ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนก็แล้วแต่ เป็นต้นไม้พุ่มไม้หนองน้ำ
ปฏิวัติวงการตลกสักทีให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย
ที่จะเยี่ยวจะตด ก็ประสบความสำเร็จกันทุกคน
ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใส
เพื่อผม เพราะฉะนั้นวันนี้
ทุกคนขอบใจบิ๊ก
บิ๊กตู่
ตู
ให้ทหารทุกคนป่ลดประจำการได้ณบัดนี้
เย้
สำเร็จ พวกเราแยกย้ายกัน
คนบ้าที่มันหนีออกมาจากโรงพยาบาลนี่แหละเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยจับมาจับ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  แหมอยู่โรงพยาบาลดีๆไม่ชอบหนีออกมาไปไหนแล้วกัน จับลูกจับลูกจับลูก
บิ๊กตู่นี่มันตู่ตาหวานตลกในวงการทุกคนกล่าวขานรู้จักกันดี
รู้ไหมไม่มีคนคอยกินข้าวโรงพยาบาลในข้าวมัน
บิ๊กตู่น่ารักนิสัยก็ออกจะดีดีนายกตลกคอยชี้สนับสนุนบิ๊กตู่
ตัวกันหนักไม่น่าเล่นอย่างนี้หรอกโอ้โหเลย
ปฏิวัติวงการตลกสักทีให้มันดีกว่านี้อย่าได้แบ่งสีแบ่งฝ่าย ให้สามัคคีเป็นพี่น้องกันต่อไปให้วงการดูสดใสทุกคนขอบใจบิ๊กตู่